สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ honda ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางห้องรับรองที่ honda ให้นั่งรอนะครับ ก็เราจะสามารถดูรถเราได้ครับ ก็จะเป็นกระจกแบบนี้ อันนี้เป็นศูนย์ที่มหาสารคาม ก็จะเป็นกระจกแบบนี้ครับ ให้เราสามารถดูรถเราได้ ก็จะมีของเล่นเด็ก มีของกิน มีคอมให้เล่น มีที่ชาร์จไฟครับ ที่ศูนย์ อุ๊ย มีคนมานั่งด้วย ที่ศูนย์นี้นะครับ แต่ว่าที่ผมจะมาเอาให้ดูคลิปนี้คือ ราคาครับ โคตรตึง ราคาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ CVTF ลิตรละ นี่ครับ 250 บาท ตึงมาก ลิตรละ 250 ค่าแรงคิดเป็นชั่วโมงนะครับ 0.4 ชั่วโมง ก็เกือบครึ่งชั่วโมงอะ 220 บาท ก็รวมแล้วแค่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ 1,075 บาท อันนี้แค่ 2.8 ลิตรนะครับ ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยใช้ 3 ลิตรครึ่งอะไรเงี้ย ก็ตึงกว่านี้ครับ บอกเลย ก็ประมาณนี้ครับ น้ำมันเกียร์มันขึ้นราคาครับ เห็นว่าเพิ่งขึ้นมาได้เดือนเดียวเองมั้ง เพิ่งขึ้นมาเดือนหนึ่ง ปกติมันไม่แพงเท่านี้นะครับ ที่เคยเปลี่ยนน่ะ ปกติมันไม่ถึง 250 อันนี้มันขึ้นราคาครับ แล้วก็มีแหวนรอง 35 บาท ค่าแรงนี่ก็แล้วแต่ที่ครับ บางที่เขาคิด 0.3 0.2 0.4 0.5 อะไร แต่ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็ 550 อันนี้เกือบครึ่งชั่วโมง 220 ถ้าเป็น 4 ลิตรก็จะตึงกว่านี้ครับ ก็ตึงมาก ใครบอกว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ไม่แพง บอกเลยว่าคิดใหม่ได้ครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ก็แพงเหมือนกัน สมัยนี้เพราะราคาน้ำมันเกียร์มันขึ้น สำหรับ honda นี่ถูกแล้วนะ ถ้าเป็นรถค่ายอื่นเนี่ยตึงกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็นี่เราก็นั่งดูรถเราได้ครับ เขาก็ลงมาแล้ว เขากำลังทำอะไร ขโมยของหรือเปล่า ไหนส่องดูสิ เขาเปิดเข้าไปที่รถผมครับ แล้วเขาก็ดู แล้วเขาก็ดูอะไรวะ เขากำลังดูของในรถผม อะไรสักอย่าง ผมวางฝาสูบไว้ครับ ฝาสูบรถมอเตอร์ไซค์ ฝาสูบเวฟ 125 เขาก็เปิดดูเมื่อกี้ เนี่ยเราก็ดูรถเราได้ครับ ว่าเขาทำอะไรยังไง แต่ช่างนี่ดูแล้วมีแต่เด็กเด็กๆครับ ช่างเด็กน้อย ช่างมือใหม่ ก็งานเล็กๆก็ให้ช่างมือใหม่ทำครับ ช่างมือเก่าก็ทำงานใหญ่ ก็นั่งดูรถเราได้ครับ ก็ดี ศูนย์นี้นะ แต่ผมไปอีกศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก่า ศูนย์แก่มันเล็กกว่านี้ครับ อันนี้ศูนย์ใหม่ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ ก็โอเค ดีครับ แต่แพงไปนิด Very good.